สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านข้าพเจ้าสุภาภรณ์ บุญ-หลงนะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับค่ายลานนาฟื้นฟูในเดือนตุลาคมนี้นะคะ พี่น้องทราบไหมคะว่าเราเหลือเวลาอีกแค่2อาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้ก็ได้เวลาที่เราควรที่จะเตรียมตัวเตรียมใจพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือยังคะ ในการไปค่ายครั้งนี้ ซึ่งค่ายครั้งนี้นะคะเราก็มีหัวข้อ เกี่ยวกับค่ายว่าชีวิตชีวานะคะนะดังนั้นพี่น้องเราทุกคนก็ควรที่จะมีชีวิตชีวาด้วยกันใช่ไหมคะในการไปร่วมค่ายในครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ข้าพเจ้าก็มีทริปเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเตรียมตัวไปค่าย จะทำอย่างไรให้เรามีชีวิตชีวานะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่อยากจะ แนะนำพี่น้องของเรานะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็มีใจที่คาดหวังนะคะเราต้องคาดหวังว่าในการไปค่ายชีวิตชีวาครั้งนี้เราจะได้รับพระพรจากการฟังคำเทศนานะคะนะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมที่จะเตรียมพระคัมภีร์ไปด้วยนะคะเตรียมพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปด้วยนะคะ อันดับ2นะคะสิ่งที่พี่น้องจะต้องเตรียมนะคะก็คือการเคลียร์งานนะงานภารกิจทุกอย่างนะคะหรืองานสิ่งใดนะที่เรายังค้างอยู่นะคะพี่น้องนั้นเราควรจะเคลียร์ชีวิตของเราเคลียร์ใจของเรานะคะที่เราจะไม่ให้ภาระการงานนี้ เป็นภาระหนักของเราในการที่เราจะไปอยู่ค่ายครั้งนี้นะคะ และที่สำคัญไม่ได้เลยนะคะอันดับ3ซึ่งเป็นลำดับที่สำคัญมากๆก็คือ พี่น้องควรที่จะพึ่งพาพระเจ้านะคะด้วยการอธิษฐานนะคะร้องทูลพระองค์ในทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องทรัพย์การเงินที่เราจะต้องจัดเตรียมไปนะคะที่จะต้องมีเพียงพอในการใช้ในการจ่ายในการที่เราจะต้องเตรียมที่จะถวายเผื่อคริสตจักรในงานค่ายครั้งนี้ด้วยรวมถึงการอธิษฐานขอการปกป้องจากพระเจ้าในการเดินทางที่จะ ให้อยู่ในความปลอดภัยของพระองค์นะคะ ข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะทุกท่านเลยนะคะทั้งที่ไปค่ายด้วยกันที่แม่ฮ่องสอนในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นค่ายมีชีวิตชีวาและก็เช่นเดียวกันค่ะและอยากจะหนุนใจให้กับพี่น้องที่ไม่ได้ไปค่ายครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ก็อยากจะให้เรามีชีวิตชีวาร่วมกันนะคะก็คือคนที่ไปก็ไปด้วยใจคาดหวังคนที่อยู่ก็ให้เป็นที่หนุนจิตชูใจโดยการเป็นผู้ที่อธิษฐานอยู่เบื้องหลังนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เราไปค่ายหรือที่อยู่ที่นี่ก็ตามนะคะก็อยากให้พี่น้องนะวางใจในพระเจ้านะคะทำชีวิตของตัวเองให้มีชีวิตชีวาให้อยู่ในความร่าเริงให้อยู่ในความอิ่มเอมและเปรมปรีในพระองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างนะในชีวิตของเรานะคะพี่น้องในช่วงค่ายหรือพี่น้องอยู่ที่นี่ก็อย่าได้หวาดวิตกกังวลใดๆนะเพราะพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเราในทุกที่ที่เราไปเพราะพระเจ้าทรงบัญชาไว้กับเราแล้วนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกๆท่านค่ะอีกเพียงแค่2อาทิตย์เท่านั้นนะคะดังนั้นข้าพเจ้าจึงคาดหวังว่าพี่น้องจะเตรียมตัวให้พร้อมในครั้งนี้นะคะเราจะพบกันอีกครั้งนะคะที่ค่ายนะคะสวัสดีค่ะ